เดี๋ยวนี่จะเป็นการหมุนเพลาที่500รอบต่อนาทีนะครับ500รอบต่อนาที เห็นสังเกตที่ร่องริมนะครับ ร่องริมจะเร็วมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เพลาหมุนที่210รอบต่อนาทีนะครับ นี่เพลาหมุนที่210รอบต่อนาทีนะครับ เห็นร่องริมไหมครับ ร่องริมนี่คือจำนวนรอบของใบจักรที่หมุนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ รอบเพลาที่170รอบนะครับ170รอบ เห็นร่องริมนะครับ โอเค